แล้วก็ที่เห็นยืนแบบตระหง่านนะครับ ตระหง่านกินหญ้าอยู่ก็คือแม่ธรณีนะครับ จริงๆแล้วแม่ธรณีเนี่ยเป็นช้างที่บึ้มมาก คือตัวใหญ่มาก ตอนที่มายืนรวมกันอะมองเหมือนกับว่าอะไรรู้ไหมครับ เหมือนกับแม่บือหลาเป็นลูกแม่ธรณีด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับ นางงามสันติภาพของเราเข้าไปแตะๆ มีเรื่องหนึ่งต้องขอโทษด้วยคือผมอะสายตาไม่ดีนะครับ แล้วก็ผมไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวผมต้องตาม วันนี้เรามีเพื่อนมีพี่นะครับ มีแขกพิเศษ พี่มดครับ พี่มดอยู่ข้างหลังผม มีอะไรที่พี่มดเห็นในคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่ผมต้องตอบไหมผมสายตาไม่ดีมองไม่เห็น
ยังมีสวัสดีอยู่นะคะ
ครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม เป็นไหมเวลาเราเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเด็กมา เราก็จะแบบอารมณ์แบบว่าฉันขออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเสน่ห์ของธารินคือไม่ยอม ถึงจะดันถึงจะเหมือนกับว่าออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยอมครับ ก็ตื้อนิดหนึ่ง
รับชมจากอังกฤษค่ะ ตอนนี้7 โมงเช้า
7 โมงเช้าที่ลอนดอนเหรอครับ ที่อังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราห่างกัน7 ชั่วโมงเนาะแสดงว่า7 โมงเช้า <laughs> มีคนต้องไปทำงานใช่ไหมครับ
ปทุมธานี
ครับ
หลงแม่อ้วงลิง <laughs> นางงามมิตรภาพอ้วนลิง
ธารินเขาไม่ค่อยนี่นะครับ เวลาใครจะบอกให้เขาไปไหนทำอะไร ถ้าเกิดเขามีความคิดว่าเขาจะอยู่ด้วย เขาก็จะแบบตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลก